ค่ะแล้วก็จะมาผสมสีค่ะ สีแดงแก้วมังกรนะคะ เราจะทำให้มันสีเข้มๆเลย เพราะว่าถ้ามันสุกแล้วมันจะได้สีเข้มๆน่ากินน่ากินนะคะ
Vậy của bữa này nên nó tới đây tích khen ra đó.
เนี่ย ดูข้างใน สีเข้มเลยเนาะ สีเข้มละแต่ว่าเราจะใส่นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เข้มเลย มา
เสร็จแล้วจ้า โอเค เด็กๆให้เอาอันนี้ อาจจะให้เด็กๆกิน เด็กๆกินอันนี้อร่อยอยู่เหมือนกัน
ได้ไหมยังน่าแต่ไม่
กินด้วยกัน น้องเบียร์พี่บ่า อันนี้ให้ดูเด็กๆเอาละ อันนี้นะคะแก้วมังกรที่เหลือเราก็จะให้เด็กๆกิน
นั่นแหละชาชาเดีย ไม่ใช่อ๋อยังค่ะ
โดนไม่บอก เด็กๆเวีย อาชาใช่ป่ะ นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า น่ากินค่ะอร่อย แล้วก็จะมาซอย ใบเตยค่ะ แล้วก็จะเอาไปปั่นนะคะ เดี๋ยวมาดูสีสัน เราจะทำให้มันเป็นสีเขียวเข้มๆเลย
ไม่เจอ
ไปปั่น
อ่ะเบล ลงมานี่บาลีเดกว่า
เดี๋ยวนะ มาดูบ้างไหม พร้อมไปปั่นค่ะ ดูแล้วบัว แผนกนี้ก็เป็นแผนกตำดอกอัญชันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสีกัน
อ่ะเบลลี่ พี่วันนี้ก็เทียนเอว
อันนี้เราแช่ข้าวสารแล้วก็ใช้น้ำอัญชันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะแยกน้ำแป๊บนึง เพราะเดี๋ยวไปใส่ในกระบอกอยู่ เดี๋ยวอธิบาย นี่สีข้าวสารจะเป็นสีแบบนี้นะคะ
ไม่สีฟ้า
เอ๊ะมันก็โดนเลยนะตา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวไม่ค่อยติดเท่าไหร่ มันไม่ค่อยติดข้าวนะคะ ข้าวยังเป็นสีขาวๆอยู่เลยอะ
สีแดง
ข้าวยังเป็นสีขาวนะคะ เราก็เลยจะเอาใบเตยให้มันเข้มกว่านี้ สีแดงนะคะ นี่ โอ้
สีแกเอาคินโดกันแหละ
อุ้ยสีเข้มมากสวยมากค่ะทุกคน นี่ น่ากินมากมากเลย
แต่เราเลือกสีแนวต้าหรอ
อีมาอุต จะเพิ่มสีให้มันเข้มขึ้นนะคะ
นะ เชื่อ
มันแบบ
วิลา
แล้วก็อันนี้ด้วยเนาะอันนี้ยังไม่ได้บีบใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนี้ <laughs> โยใจตา แล้วก็ข้านาก็อาชา
โอ้ยสีต้องเข้มๆแบบนี้ถึงมันจะเข้าถึงน้ำถึงเนื้อ ไป
วิลีนะ
แย่เดี๋ยวนะ
ตอนนี้เราได้เวลาจะมาใส่ในกระบอกละ
มานะ
เด็กๆใส่ในกระบอก
มานี่จะขันนี่ เรามาสีแดงอะ บ้า น่าสีแดงสีแดงนี่บนนี่ ไม่อยากจะเรียนโลกไม่อยากจะโลกแล้ว คุณเนี่ยที่กับยังไม่ได้เหรอ
เขาเลยป่าหอยเอาป่าแล้วเขาเลยป่าหอยที่เราเลยป่าหรอ
พี่ พี่มองชิคกับยังไม่ได้เหรอ
ฮะ ดูแลสิ
ชิคกับยังไม่ได้
หมายเรากับบ้านหมายกี่สีฮะ
เบอร์จริงเหรอ เอาช้อนไหมได้โทรบุกวันนะเนาะ
ไอ้น่าตัวดาน่าตัวใดน่าตัวสวย
สีเขียว
เย็นรู้หรอก็เราสมาธิอะไรไปแล้ว
วิวันอะก็สามนาทีว่า
เดี๋ยวจะมาสีแดงเนาะ
หนึ่งสองสามเดี๋ยวละสั้น หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเป็นยังไงเนี่ยน้องสาวไม่ได้เจนหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สาม หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสามไป
เดี๋ยวเราบุกลงมา
สี่กันได้เลย
เดี๋ยวเราก็ดูก็ท้อนได้แจแบบว่ามุมสูง
แกเราวิ่งมาจุดนี้
มันน่าตัวนั้นมั้ง
เราเต็มมาควายใบจีจีละมะ จะบอทำไมบอนี่ทอดเลย
เดี๋ยวไม่มาเพจด้วยว่าชัวเพราะว่าแค่ก่อนนะพอแล้วอาทิตย์ทอดแล้วแค่นั้นเอง
สีฟ้าโลกกี่เสียเนาะ
เสกแล้ว
Đi chỗ này à?
เบอร์ลี่
อือเลยปะหรอ
แล้วปลาจ้านะ
สละ ถือแล้วที่ก่อนแรกปะแล้วที่ก่อนเดี๋ยวดูต่อที่ก่อนเหรอ
เลยจ้า
อันนี้เต็มแล้วเอาไปใส่ใน
นี่คือบ้านแม่ปารี
ฟืนในไฟ
Pokoknya lu lah.
อีมาแล้วตอนลูกดอก
สติ
มากิน โอ้จะเหรอคะ
เดี๋ยวจะพูดบ่อยอะ มาไปเดี๋ยวป้ามันน่ามา
เดี๋ยวมาเนื้อป้าโหลทอดเกี่ยวเด้ออากอแรกลูกเขายังงงไหม มันไม่ได้ยากเลยนะ
Atako
นักรถนะมันรู้นะมันพลับ
miu kuwa.
น่าจะอัพแรเลีย
ลบเลยอี
มาแล้วสบ
น่ากลัวนะ
มาเลยนะ มันก็ดูเขาตาก่อนเด็กๆดูตาก่อนพวกเขาอย่าดูตาก่อนเด็กก็ได้ ตามด้วยสีเขียวค่ะ
นโมมาละแบบเพตอละเนี่ย
สมมติมาไปต้อยใต้เจมาไปต้อยเยอะ
มาเลยเหรอเนี่ย สีน้ำมันมาเลยเหรอ
อืม
บอกเลยเลย แต่เราที่ปูเนี่ยที่แต่
ได้แล้วสีเขียวตอนนี้เข้า3สีแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู3สีนี้นะคะ
โอ้ยเข้าใจเลย
โอ๊ย
เนี่ยเรา
เรา เกล็กเลย
เออเราตะละป้า
ดีแล้วมาแล้วนี่ไหนพี่ Memo เนี่ยก็น่าบลักจะเจ๊เลยอาทิตย์เดียว
ดิลับลักจะเจ๊
อีจอที่มาจอนั้นเลยที่มา
ตั้งแต่แรกมุก่อนเติ้งปลาเลยถามมาดิหรอไหม
ว่าแท้
เอ้ปลาแล้วที่หมอ ยาวๆเอาไว้ตรงนี้ ยาวๆไว้ตรงนี้ โอเค ตอนนี้เข้า3สีแล้วนะคะสีเขียวสีแดงสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราดูรสชาติค่ะสีสันน่ากินอยู่แต่รสชาติไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เด็กๆเด็กๆต้องช่วยกันเฝ้านะ
โอ้ก่อนนะดังกูก็ยิมาละผัดเยลิมาเนาะ
จริงๆมันต้องเอ๊ะขอโทษที
เอ๊ะนี่เหรอแกก่อนให้
จริงๆมันต้องเอาฟืนไว้ตรงนี้
มึงละ ก็คืออะไรสิ ฮิเลยฮิเลยฮิเลย
นึก
โอ้ย
ดู
เดี๋ยวสิพ่อปมา
โด
เดี๋ยวตั้งแนวนอน
บ้าละ
ตัวผ่าตัวผ่า
มาตั้งเลยเราถอยมาเลย
โอ้เลย
มันคือตักลาละ
โอ้สิ
นะ
นี่คือเธอบอนี่เลยเนาะ
มากระมุดอะ แต่เราไม่ได้ไม่เก่งนะแกชั่วนั่นเลยเนี่ย
อืม
แกที่ก่อนพัฒน์พันลีเหรอ
ก็ไหว
เยกาบุเลสิเกละก็ดีเลยก็ก็ได้
เมื่อเราจะมาเจอเนี่ยบ้าเจอแล้วก็ยาละ
โอเค นั่น
เดี๋ยวนี้จะได้แค่ที่
คือขาเดือนก็คือ
ใจเย็นๆนะเด็ก
จ้าก็ สิก็กินเตกูทำนักแล้วนะ
นักเลือกโอตาลุกัวกิทาเวนบูเดีย
โอ้ยเจ๊
อาบ้านไหน
เป็นมันเด็กเจ๊อะ
บ้าบัวอะ
โบยอีเนาะอามาดาตาที่เจ๊ละแก อาแกตี
พี่ถ่ายบรรยากาศดิถ่ายแนวนอน
ว่าที่จะอาว่าบ้านเด็กเจอกู
ถ่ายแนวตั้งแนวนอนป่ะถ่ายบรรยากาศโอเคเอาตัดต่อกันเลยคี
โดยที่พระเจ้า
อยู่ได้ยากเลยเดี๋ยวนะ
ตอนนี้ได้เวลาทะลุ
เนอะอี
ไฟเดือดแล้วนะคะทุกคน
ฮัลโหลฉันนอนแล้วเนี่ยเหมือนละ
ไฟเดือดแล้วค่ะ โอ้ย
อาจจะเลยอาจจะมา
ร้อนแล้วเดี๋ยวไม่กล้าจับอ่ะเด็กๆต้องไปเอาที่คีบอ่ะ
อีมาละสิมาละไล่
มันเดี๋ยว มีใครมีที่คีบไหม
พ่อละไล่แดง
ไม่มี
ปาตีแล้วด้วยเนี่ย
มีเอ็นน่ะพี่เดี๋ยวมาปะ
คือมาที่หมอนาดา คือมาในบัว
เดี๋ยวจะกินตรงนี้บ้ากินมุกเลยนี่ มีเหรอยะ สีแดงเดี๋ยวสีแดงหมอนทุกคน สีแดง
ไม่ได้บ่นตลอดเลยปอทอดแล้วนี่หรอแกไม่หรอ
เดี๋ยวเจ๊ผ่า
แต่จะไปอยู่เกลือ หรือว่า
สีเขียวเลยนะสีเขียว อันหันจะมาสีเขียวไม่หมดไม่หมดแกดิ
ว่า
สีเขียวเจีย
อย่าปังก็เนี่ยแล้วแบบปังเขาทีได้แล้วแบบ
เออโอ้ยแล้วสีเขียวเจีย จะใครอีเต่าด้วย ลูละกินเลยตลอดกุย ดิละเคลชัสได้ยอด
เดี๋ยวไปเลย
พี่มาถ่ายตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวตลอดอย่าลูละกิน บอลลูพอไหว
อ่ะเดี๋ยวเรามาเต้นรอ
เออเดี๋ยวได้ใจอ่ะเดี๋ยว
แล้วตั้งเนี่ยเนาะ
<laughs> พี่เราถ่ายไว้แนวตั้งหน่อยสิ
ไป
เราจะทำเป็นแบบว่าเราจะทำอะไรเรียวอะเรียว ดูตั้งเขาไม่ดูวิดีโอ
วิดีโอเดี๋ยวคิดได้
บ้านนี้เนาะ บัวบัว
อาจารย์บัวอยากกินหรือไม่ นะคะเรา
โอ้ บ้านนี้ก็
ทำข้าวหลามเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะคะ
บ้านเล็กแล้วเดี๋ยว
ว่าแต่ละสีอ่ะ หน้าตาจะเป็นยังไงแล้วรสชาติเป็นยังไงนะคะ
แม่ละตา แม่แล้วไปดีกัน
ที่ Memo ทำอยู่จะเป็นสี
บ้านนั้นดีละ
แดงๆค่ะ เด็กๆให้เอาบุคคลให้มาให้ชิหน่อยเลย
โอ้
เดี๋ยวจะให้เด็กๆเรากิน
ไป
อันนี้สีแดงนะสีแดงน่ากินมากค่ะทุกคนเปิดให้ดูเลย
เล่า
มาใกล้ๆนี่
ก็บอกจะสีฟ้าเหรอ
ค่ะ สีน่ากินมากรอบนี้สีแดงจริงๆเนี่ย
นั่นเลย
นี่ อีกเรื่องอันนี้ก็จะเป็นสี อันนี้วะ
ป้า
อันนี้เป็นสีฟ้าบัวบ้าสี แกะได้แล้วอันนี้แกะได้แล้ว พี่เอาต่อที่ก่อนจะมาเลย
ไว้แต่เห็นเราได้แต่บต่ออ่ะ
ต่อ
พี่มองก็ไว้แต่เราแต่มันต่อ
คนละเรื่องคนละไหน
ต่ออ่ะ
ทำไมพี่ไม่ถ่ายใกล้ๆ
เดี๋ยวแต่มันต่อแต่มันต่อเออเรา
มันเป็นสีฟ้า
จ๋า อันนี้มันเป็นสีอะไรวะ
อ่ะพี่เหรอ
บีบนะ อาเสด็จแล้ว
เนาะ อาจจะน่าเนาะ
อาเสด็จแล้วบ้าปูเลยจีกว่า
เดี๋ยว พี่มองก็ว่าเอาแต่มันต่อ
ไม่หรอ
สีม่วงบ้านเนาะเอาคุมหมดต่อ
ยอมมาตาย มาเจอแล้ว
ฮะ
หอมมาก
บ่เจ็บจังหวะ โอ้ย
อาชาบิ อร่อย
พาบ่จีเนี่ยตัวนี่ไหมพาบ่จีเนี่ยปีศาจ
อาวีอาวีเด็กๆเด็กๆใหญ่
ฮัลโหลไปกิน อ๋อกูบอกกูร้องกันอยู่ละ บลาบลา
อ่ะบ้าปูเลยจะเอาแล้วบ้าปูเหรอ
ฮาบี้มา แล้วสีแดงเขา
แล้วสีเขียวมาใช่ไหม
อ่ะ
เขียวด้วยเนี่ย
สีเขียวเรียกเตี้ย
สีเขียวด้วยสีเขียวอะ
สีขาว
อะไรอะมืออะไร ไม่เจออย่างนั้นอะไร
อะไร
เนี่ยที่บอกก่อน ถ้าท้อเลย
อีกว่าตลกกันสิเหรอ
ท้อนะเก
แกสีฟ้า
อันนั้น
พี่เดี๋ยวเรา
นี่เสร็จแล้วแกสีฟ้า
นี่นะคะทุกคน เราก็ทำข้าวหลามเสร็จแล้วนะจะมาถามเด็กๆว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างเด็กๆอาจารย์ที่ขอไปยัง
วีอาบีจันนะ
อาชา
แกอยู่เด้อ
หอมอร่อยนี่เด็กๆผู้ชายป่ะแต่เด็กผู้ชายจะนาเบีย
บี
อาวี
อร่อยอ่ะ
กว่ากรองอยู่นะ วี
อะไรอย่างเงี้ยเลย
นักดาวเบีย
อร่อยมาก
อาวีกว่าแล้วจีนะกว่าแล้วอาวี
<laughs>
สรุปก็คืออร่อยนะคะแต่ว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะทุกคนเราจะลาทุกคนไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย